ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องเอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงสู่คู่สู่คนครับ พ้อกันยามมื้อแลงของวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ เอามื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งกบยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ กำลังให้อาหารกบครับนี่ กบน้อยครับ หม่องนี้ครับนี่ โอ้ ตัวนั้นตัวใหญ่อยู่นี่ หม่องนี้หม่องกบน้อยครับนี่ครับนี่ เอาลงมาเลี้ยงไว้นี่ ลงใส่บ่อดินใหญ่เร็วดีครับพี่น้องครับ เห็นบ่ แต่ว่ามาทางนี้เป็นหม่องแม่พันธุ์ครับนี่ เมื่อคืนก็เอาลงผสมพันธุ์แล้ว แต่ก็ไข่อยู่ แต่ว่าก็บ่ถือว่าหลายปานใดครับ นี่เอาลงผสมพันธุ์แล้วเมื่อคืนนี่ มันอยากไข่อยากอ่อนแน่แล้ว สิเป็นจั่งใดบุ ถ้าพี่น้องมาเบิ่งกบยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ กำลังกินเหยื่อ กำลังกินอาหารแตกแซ่ๆอยู่พุ้น ตัวใหญ่ๆก็มีเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆก็มี มันกินเก่งซะแล้ว ใหญ่เร็วซะแล้ว เพิ่นอยู่ในป่าหญ้านี่แฮ่งหลายเด้อครับนี่ เพิ่นอยู่ในป่าหญ้านี่แฮ่งหลาย เฮ็ดหญ้าไว้ อนุรักษ์เป็นป่าหญ้าไว้จักหน่อย ให้มันคือธรรมชาติไหมครับ ทางนี้เป็นแม่พันธุ์ มาครับ อวยมาทางนี้ครับ อวยมาทางนี้เป็นทางกบคอนโดครับพี่น้องครับ มามื้อนี้แจ้งจ่างป่างเลยดิพี่น้องมื้อนี้ กบคอนโด ย้ายหม่องแล้วครับมื้อนี้ เพิ่น แจ้งจ่างป่าง เพิ่น ปาดขวดออกหมดแล้ว เอาไปลงไว้หม่องบ่อกระชังแล้วนะครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วก็เลยไปไว้กระชัง ให้มันได้ออกกำลังกาย ให้มันได้เต้น ให้มันหยังจักหน่อย นี่ก็สิหาหมู่ใหม่มาลงครับนี่ ตัวใหญ่อยู่เด้ครับ เอาออกจากขวดแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่ขวดยังบ่ทันได้เก็บอยู่นี่ ว่าแต่เอาออกแล้ววังใดหั่น มาครับ พาพี่น้องมาเบิ่งทางพี้ครับ เบิ่งกบคอนโดเอาออกจากขวดซะก่อน มาครับ เอาออกจากขวดแล้วก็เอามาลงนี่ครับ นี่มานี่ เบิ่งพี่น้องงามบ่ครับ นี่ นี่ละปาดออกจากขวดแล้ว ตัวใหญ่บ่ครับพุ่น ตุ้งมงตีเมงอยู่พุ่น ลงมานี่หาวขนาด อันมีหม่องเต้นซะแล้ว อยู่นี่มันบ่คืออยู่ในขวดเนาะ มานี่ซื่นขนาดพุ่น เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ ถืกน้ำใหม่เต้นดี นี่แหละครับ ปาดออกจากขวดมา ก็เอามาลงนี่แหละครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง เอาซูมให้เบิ่งใกล้ๆซะก่อน ตัวใหญ่ๆก็มีเด้ครับผม ส่วนหลายสิมีแต่ตัวแม่หลาย กบมันเป็นกบชุดแรกเนาะ ตัวผู้บ่ค่อยหลาย เบิ่งครับพี่น้องครับ นี่แหละกบคอนโดที่เอาออกจากขวด ก็เลยเอามาลงกระชังครับมื้อนี้ครับนี่ เพิ่นเห็นบ่พี่น้อง ตัวงามบ่ สดใสงามนี่ครับ โอ้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆเด้อเนาะ เอาเบิ่งใกล้ๆกันนะ นี่ครับพี่น้องครับ เห็นบ่ พุ่น ดงเด้งดงเด้งอยู่พุ่น โอ้ ซื่นขนาด นี่แหล้วมาแข่งกันที่ไหนเห็นบ่พุ่น ดงเด้งดงเด้ง งามเอ้ย พี่น้อง ซื่นดีครับ ถืกน้ำแล้ว ถืกน้ำแล้วซื่นขนาดนี้ นี่แหละครับ ปาดออกมาจากขวด ก็เอามาลงนี่ละมัน เอ้ย อ่ะ ก็ตัวอ้วนๆ เอ้ย ว่าสิจับก็จับบ่ทัน นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ ส่วนหลายเป็นตัวเมียนี่ครับ นี่ตัวเมียครับ มันตรงอยู่ เพราะว่าอยู่ในขวด อยู่ในขวดบ่ได้เต้นซะแล้ว ออกมานี่ก็ได้เต้นกันตัวบัดทีนี้ ดีนะหมู่นี่ครับ เห็นบ่ แต่ตัวเมียครับนี่ ตัวเมีย เมียอะไร มาหม่องนี้เป็นกบน้อยนะครับ นี่กบน้อย เห็นบ่ครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่งกบคือเก่าครับมื้อนี้ครับ นี่บ่อหนึ่งครับนี่ หม่องหนึ่ง นี่ล่ะนี่ เวลาเต็มคือกันล่ะ กินเหยื่อแล้ว อิ่มแล้ว นี่หม่องนี้ตัวใหญ่แล้วครับนี่ อนุบาลไว้เฮ็ดเป็นกบ กบขุนแล้ว ตัวใหญ่แล้ว นี่เฮ็ดเป็นกบขุนแล้วครับนี่ ตัวใหญ่แล้ว หม่องนี้ลูกอ๊อด ลูกอ๊อดถืกฝนหลายก็บ่ค่อยแข็งแรง บ่แข็งแรง มันฝนตกใส่คักหลายโพด นี่ลูกอ๊อดหม่องนี้ให้อาหารแล้ว แต่ว่าหม่องนี้เอาลงมื้อคืนนี่ครับนี่ นี่แหละเอาลงมื้อคืน ก็ไข่อยู่ ก็ไข่กำลังแตกเลยครับ มันกำลังเป็นโตนอกแนกนอกแนกหน่อยๆ นี่แหละไข่มื้อคืนนี่ นี่ก็ไข่หลายอยู่ครับ นี่ไข่หลายอยู่ ไข่หลาย กำลังเป็นตัวน้อยๆ ส่ำไห้ละนี่ พุ่นละ อยู่ลุ่มๆ พุ่นละ น้องบ่เห็นดอก มันน้อยคักโพด ติงนอกแนกนอกแนกอยู่น้อยๆ พุ่นละ เอา มาเบิ่งกบน้อยทางพี้ครับ นี่หม่องนี้กบน้อย กบขุนไว้ เฮ็ดเป็นกบเนื้อกบใหญ่ เพราะว่ามันบ่มีกบน้อย บ่มีกบใหญ่เลยนะครับ บ่ได้เฮ็ดไว้เป็นกบใหญ่มัน แต่ว่าชุดนี้สิเอาไว้เฮ็ดเป็นกบใหญ่ครับนี่ สองหม่องสองบ่อ เหยื่อแล้วแล่นสวดๆแล้วพุ่น โอ้ ตัวนั้นตัวใหญ่ก็ตายตัวนั้น กัดกันตายบ่ อ่ะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะครับ วันที่ 23 กรกฎาคม 2565 นะครับ หม่องนี้ฟาร์มลูกอ๊อด บ่อลูกอ๊อดหม่องนี้บ่มีเลยนี่ บ่ทันมีเลยครับนี่ พี่น้องเอาไปใส่เบ็ด มาถามหลายก็บ่มี เพราะว่าบ่ทันใหญ่ บ่ทันใหญ่แม่พี่น้อง เอา คอนโดนี่ก็ว่างแล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดนั่นใหม่ ใหญ่แล้วก็ไปลงหั่น โอ้ กบน้อยมื้อนี้งามแล้วครับ กินเหยื่อแล้วงามแล้ว กำลังงาม ก็เลี้ยงไว้บ่อดินสิมันใหญ่เร็วดีครับพี่น้องครับ นี่แหละ ปล่อยลงวังบ่ทันถึง สิวังอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ จำบ่ได้นี่ นี่ รู้สึกว่าใหญ่เร็วนี่ครับนี่ เลี้ยงไว้บ่อดินใหญ่เร็ว แล้วก็ซื่นดีพร้อมครับ อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ช่องแดงบึงพลาญชัยแฟนเพจนะครับ แล้วก็ฝากช่องยูทูบนำเด้อพี่น้องเด้อ ช่องแดงบึงพลาญชัยนะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ ทางช่องยูทูบนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ หวัดดีครับ หวัดดีครับ